สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่น 3 ตัวตรงโค้งสุดท้ายรู้กันออกกับ 3 สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกกัน 2 ครั้งบวก 10 บนบวก1บน 2 ครั้ง และบวก 2 คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกกัน 2 ครั้งบวก1บน 2 ครั้ง และบวก 1 คงที่ค่ะ สูตรที่ 3 ค่ะจะเป็นหลักร้อยบวกกัน 2 ครั้งบวกหลักหมื่น 2 ครั้ง และบวก 2 คงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกทุกรอบอย่างทุกงวดที่ไปสู่งวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย เอาละค่ะ เราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 7 บวก 7 บวก 0 บวก 6 บวก 6 และบวก 3 ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ก็จะได้เป็น 29 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 9 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 7 บวก 7 บวก 6 บวก 6 และบวก 1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 27 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 7 ค่ะ สูตรที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 7 บวก 7 บวก 3 บวก 3 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 22 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงในงวดที่ผ่านมาที่เราคำนวณได้จากสูตรนี้นั่นคือ 972 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณตัวเลขเด็ด 3 ตัวตรงโค้งสุดท้ายรู้ก่อนออกในงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 9 บวก 9 บวก 7 บวก 2 บวก 2 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 31 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ ส่วนที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 9 บวก 9 บวก 2 บวก 2 และบวก 1 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 23 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ ที่ 3 ค่ะจะได้เป็น 9 บวก 9 บวก 7 บวก 7 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 34 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 4 นะคะ และเลขเด็ด 3 ตัวตรงโค้งสุดท้ายรู้กันออกในงวดที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 แนวทางเลขเด็ดที่คำนวณได้นั่นคือ 134 ค่ะ แต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น 431 และ 314 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย